เอาสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พรีวิว เดอะแมตช์ นะครับวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เดินทางกันมาถึงในสัปดาห์สุดท้ายนะครับ สัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ก็บทสรุปทุกอย่างจะจบลงไปในวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคมนะครับ ก็จะได้ทราบจริงๆ อันดับที่ สาม ก็จะทราบตั้งแต่วันเสาร์แล้วก็แชมป์กับรองแชมป์ทราบในวันอาทิตย์ที่ เก้า นะครับ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ บางแคนะครับ คลิปนี้ครับมาดูความพร้อมแล้วก็บทวิเคราะห์ แล้วก็การคาดเดาของทีมชายในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียกได้ว่ามาตามนัดมาตามทำนองคองธรรมแม้ว่าจะมีหนึ่งทีมที่ค่อนข้างกระท่อนกระแท่งก็ตามแต่ก็ยังฝ่าฟันมาจนถึงรอบนี้ได้ครับ เป็นการเจอกันของ ไดมอนด์ฟู้ด ครับพบกับนครราชสีมาอยู่กับผมแล้วก็พี่ปลั๊กสวัสดีพี่ปลั๊กครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะพี่ปลั๊กโอเค สัปดาห์สุดท้ายแล้วเออนะฤดูกาลนี้ประมาณสามเดือนกับอีกประมาณสองสัปดาห์อืมระยะก็ล่นลงมาเรื่อยๆ
อ่ะ
<laughs> วอลเลย์ไทยแลนด์ลีกแต่ละปี
ปีที่แล้วเอ้ยไม่ใช่ปีแล้วปีหน้าจะสั้นกว่านี้ปะวะ
ใช่ปีหน้าเนี่ยจะเปิดฉากกันกันมกราแล้วก็จะจบกันต้น
ใช่ไหม
ต้นต้นเมษาก็ประมาณสามเดือนนิดๆเอง
มันจบมันจบมันจบได้เท่านี้แหละมันจบได้ก็เต็มที่ก็ต้นเมษาแต่ว่ามันเริ่มช้ากว่าเดิมเดือนกว่าสองเดือน
อืม ใช่ใช่ใช่หลีกทางให้กับซีเกมที่จะแข่งกันปลายปีที่ประเทศไทย อ่าอันนี้ยังยังไม่ได้ประกาศทางการนะ
นี่จริงๆ จริงๆต่อไปนี่เดือนเดียวเดือนเดียวจบแล้วนะไทยลีกอนาคตเนี่ย
อืม หุย สัปดาห์หนึ่งสามแมตช์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
จันทร์จันทร์พุธศุกร์
ไม่
<laughs> อาทิตย์
มันลดมากี่เดือนลดมาตั้งแต่กี่เดือนวะลดมาตั้งแต่ประมาณหกเดือนนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนมัน่ต้องประมาณสิงหาไหมกันยาอย่างงี้ไหม
ใช เออแข่งกันยาวนิดนึงเมื่อก่อนใช่ไหมอืม
ตุลาอย่างเงี้ยอืม
มีหมายถึงว่ามีมีมีกีฬาอะไรเข้ามาเข้ามาเกี่ยวเนื่องเงี้ยกีฬาแห่งชาติกีฬามหาลัยหรือว่ากีฬาอะไรก็จะเบรกบ้างแต่ปีนี้มันคือไม่เบรกเลยชนไปเลย
คือคือสมัยก่อนมันอาจจะหยุด
<laughs> จัดวันเอา
อ่าสมัยก่อนอาจจะหยุดหยุดหยุดก็เหมือนฟุตบอลมีฟีฟ่าเดย์ก็เลื่อนอย่างเงี้ยหมายหมายความว่าเลื่อนในในสัปดาห์นั้นๆแต่ว่าหลังๆมันกลายเป็นมันอัด
ครับ
มันอัดเข้ามาเข้ามาคือคือมันไม่มีอะไรผุดระหว่างระหว่างทัวร์นาเมนต์แต่ว่ามันมันบีบหัวลงมาเรื่อยๆไอ้ท้ายมันมันขยับไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ใช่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 ก็
เออ นี่นี่นี่ยิ่งไม่มีซุปเปอร์ลีกถ้าสมัยก่อนมีซุปเปอร์ลีกก็จะต้องไปอีกประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์เมษาอะไรเงี้ย
เออพูดถึงไอ้ซุปเปอร์ลีกเมื่อก่อนรายการนี้นี่เป็นรายการที่ก็ได้รับความนิยมใช่ไหมผมไปดูเทปเก่าๆมาก็ฮอบีจีก็แตกเหมือนกันนะไอ้ซุปเปอร์ลีกเนี่ยเดอะมอลล์บางกะปิก็แตกเหมือนกันนะ
โดนโควิดไงโดนโควิดเล่นงาน
อืม อ๋อ จริงๆเป็นรายการแยกย่อยมาจากไทยแลนด์ลีกใช่ไหม
ก็เป็นเป็นรายการอ่าเป็นรายการที่
อืม
เอ เอฟ เอ็ม ทำ
อืมอารมณ์เหมือนฟุตบอลเอฟเอคัพได้ไหม
อ่า ใช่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 คือเจตนารมณ์ของซุปเปอร์ลีกเนี่ยแรกเริ่มก็คือ
อืมอืมอืม
อยากจะทำเป็นรายการน็อกเอาท์แบบเอฟเอคัพ
อืมครับ
อ่าทีเนี้ยพี่พี่จำระบบไม่ค่อยชัดละปีแรกๆอ่ะมันจะเหมือนมันจะเจอกันเยอะนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่วอลเลย์มันน้อยถ้าน็อกเอาท์จบน็อกเอาท์จบมันก็จะได้เกมน้อย
อ่ามันก็จะมีแปดทีมมาถึงรอบแปดรอบรองรอบชิงเลยเหมือนจับสลากมาใช่ป่ะเออ
เออใช่มันมันก็เลยเหมือนแรกๆมันจะเป็นแบ่งสาย
เออเออเออ
พี่พี่จำไม่ได้ปีแรกมันกี่ทีมแต่ว่ามันมันมันจะมีประมาณสักหกทีมหรือเปล่าไม่รู้ที่ที่ได้เล่นเลยสามสายละสามเจอกันหมดแล้วมาไขว้กันอะไรเงี้ยเพื่อให้เกมมันเยอะขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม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 สัก
ก็ตายเพราะโควิดเหมือนกัน
อารมณ์ก็เหมือนวอลเลย์ถ้วยว่างั้นอืมอืมอืม
อันนี้ก็โควิดก็ เออเออเป็นศึกศึกน็อกเอาท์ศึกชิงถ้วยแล้วก็ ปีแรกๆที่ทำเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ย พวกแก๊งเจ็ดเซียนเขาอยู่เมืองนอกกันหมด
อ่าครับ
ทีเนี้ยพอวางไทม์ไลน์เป็นหลังไทยแลนด์ลีกปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเห็นเจ็ดเซียนได้
อือฮึ
ก็คือทีมก็จะดึงเจ็ดเซียนเข้ามาเป็นการชั่วคราวมาตีกันสักอาทิตย์นึงสองสามเกมจบอะไรเงี้ย
อ่า ฝรั่งฝรั่งว่ากันไป
เออก็ลงฝรั่งก็ทุ่มเงินมาอะไรเงี้ยเป็นแนวๆนั้น
อืม อืมอืมอืมแต่ก็หายไปสักพักแล้วหลายปีแล้วห้าหกปี
ก็ก็ล้มปีโควิดนั่นแหละอ่าล้มปีโควิดก็ แรกเริ่ม ตอนที่เลิกเท่าที่จำได้คร่าวๆตอนนั้นพี่ออกจาก เอส เอ็ม เอ็ม มาแล้วเหมือนประมาณว่า อ่าทาง main sponsor ก็กลัวว่าถ้าเกิดจัดแล้วมันมีเรื่องโควิดระบาดอะไรเงี้ย เขาจะแบบเขาก็จะเสียหายเยอะในในในมุมของภาพลักษณ์อะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืม อืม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 
แต่ว่าสุดท้ายก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนปีนั้นน่ะมันน่าจะเป็นปีเดียวกับที่ไอ้ไทยลีกมันเลื่อนไปกี่เดือนแล้วกลับมาแข่งอ่ะจำได้ไหมคร่าวๆอ่ะ
ครับ
คุณยังอยู่ ที เอ็น เอ็น อยู่มั้งช่วงนั้นน่ะ
สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบอืม
เออเออเนี่ยประประมาณนั้นพี่จำปีไม่ค่อยแม่นแล้ว
อืมก็ปีนั้นที่สุพรีมชิงกับทางขอนแก่นแล้วก็โดนเลื่อนออกไปหน้างานในในวันที่จะแข่งรอบชิงใช่ไหม
ครับ อ่าก็เช้าเช้าไปนั่งรอแล้วอ่ะแต่ ทีมภาคนั่งรอแล้วสนามสนามจัดแล้วแล้วเหมือนอะไรสักอย่างเขาไปบอกว่าไม่ให้แข่งก็เลยก็เลยยก
<laughs> เออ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 อ่ะโอเคในอนาคตจะกลับมายากนะเพราะตอนนี้ปฏิทินมันแน่นมากถ้าจะกลับมานะ
ให้ เอส เอ็ม เอ็มกลับมาก่อน
เออ เออเอา เอส เอ็ม ทุกวันนี้ยังยังไปสนามอยู่นะยังไป โอบีอยู่นะ
ก็มันใช่ไงแต่ว่ามันมันมันลดขนาดบริษัทลงมาเยอะแล้วอ่ะปิดนู่นปิดนี่ไปเยอะแล้วไม่เหมือนสมัยที่อ่าซุปเปอร์ลีกบูมบูม
เออ อืม ครับผมอ่ะโอเคนั่นเป็นเรื่องของอนาคตมาว่ากันที่เกมคู่นี้นะครับรอบชิงชนะเลิศทีมชายก็ก็มากันตามทำนองคลองธรรมนะอาจจะแบบว่ากระท่อนกระแท่นทีมหนึ่งแล้วก็ไฉไลแบบว่าไม่ไร้ไร้เสี้ยนหนามไร้ไร้
อืม ครับ ครับ
ไร้มนไร้เขาเรียกว่าไร้อุปสรรคทีมหนึ่งก็เป็นการเจอกันของทางไดมอนด์ฟู้ดนะครับกับนครราชสีมาเอาไดมอนด์ฟู้ดสัปดาห์ที่แล้วกลายเป็นว่าเล่นในรอบรองชนะเลิศเจอกับพิษณุโลกที่ต้องยอมรับว่าพวกเขาเหนื่อยมาทุกครั้งในฤดูกาลปกติแต่กลับกลายเป็นว่าเน้น
อืม ครับ ครับ ชนะสบาย
แล้วทำได้ดีทำได้ดีในในวันที่ชนะทางพิษณุโลกได้
ครับ
อืมอืมก็เพิ่มความมั่นใจอะไรให้กับทีมได้มากขึ้นไหมก่อนเล่นกับทางนครราชสีมาในสัปดาห์นี้เนี่ยอืม
ก็ถึงถึงบอกอย่างที่เราคุยกันคลิปไหนสักคลิปหนึ่งเรื่องเรื่องไดมอนด์ฟู้ดเรื่องพี่เต้เนี่ยว่า
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านๆมาที่มันกระท่อนกระแท่นเนี่ย มันมีการทดลองมีการอ่าทดสอบอะไรภายในทีมหรือเปล่า ด้วยด้วยความที่ว่าเขารู้อยู่แล้วเขาเข้าแน่ๆโอเคแหละเขาโฟกัสที่การชนะโคราชมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็โอเคก็อาจจะไปลองนู่นลองนี่เพราะยังไงเขาก็มาตามลายที่หนึ่งที่สองอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
เออก็ดังนั้นเนี่ยคือถ้ามองว่าไอ้ระหว่างทางที่มันกระท่อนกระแท่นมีหลุดบ้างสะดุดบ้างเป็นการ ทดลองการทดสอบหรือว่านู่นนี่นั่นที่มีความผิดพลาดเยอะหน่อยเนี่ย เราก็อาจจะยังไม่ได้เห็นฟอร์มที่แท้จริง
อืม
อ่าแต่ทีนี้พอเหมือนเขาได้จุดที่ลงตัวแล้วมั้งเออเขาเขาอาจจะได้แนวทางที่ชัดเจนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนเกมที่แล้วก็คือหมายความว่ามันก็ชนะได้หมดแบบไม่ยากอ่ะถ้ามันถ้ามันเข้าที่เข้าทางจริงๆอะไรเงี้ย
ครับก็เหมือนกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการลองแล้วลองอีกลองผิดลองถูกหรือว่าลองปรับไปเรื่อยของของ
อืม
squad เท่าที่ทางโค้ชเต้จะมีเนี่ยนะมันก็
อืม
มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะพี่ปั๊กนะตั้งแต่เลกเลกที่สองเป็นต้นมากว่ามันจะนิ่งหรือจะจะอาจจะยังไม่นิ่งก็ได้ก็ไม่รู้นะเพราะนัดล่าสุดเนี่ยเอาธนทัศน์ไปเล่นเป็นบีหลัง
ครับ อืม
นะครับก็สลับบางนัดก็เล่นเร็วบางนัดก็เล่นบอลเร็วนัดก็เล่นบีหลังแล้วก็ ในส่วนของตัวตีหัวเสาก็เป็นทางอับดุลลาชามจากตุรกีแล้วก็เป็นทางชัยวัฒน์ถุงคำไปอ่าก็ในส่วนของบอลเร็วเนี่ยก็อาจจะยังยังก็ยอมรับว่ายังยังยังไม่นิ่งอยู่หน้านึงก็คือหน้าของที่ไม่ใช่อนุชิตสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นปิยะโคพิมายทั้งที่ก็ก็มีการเปลี่ยนมาเยอะทูประดิษฐ์พระพุทธเองเกิกพงษ์เพ็ญสุขเองหรือเอาบาเลนไปยืนเองก็สัปดาห์ที่แล้วก็เป็นปิยะโคพิมายแต่ก็ทำทำได้ดีในสัปดาห์ที่แล้วก็เลยยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยก็เดาทางยากเหมือนกันว่าแมตช์ที่ทาง
อืม อืม ครับ
ทางไดมอนด์ฟู้ดจะเล่นในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยคือถ้าเราจะไป scout ไปดูเทปของทางไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยจับไม่ถูกเลยว่าโค้ชเต้จะใช้ใคร
อืมใช่ไหมล่ะเออ
ออกสตาร์ทกันแน่ใช่
ก็ถึงบอกเขาอาจจะยังลองผิดลองถูกอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อาจอาจ คือนัดชิงอาจจะมีแผนที่ ตายตัวสักแผนหนึ่งในการสตาร์ทแต่ว่าถ้าเล่นไปแล้วมันไม่ work เนี่ยเขาก็อาจจะกลับไปหาไอ้แผนระหว่างทางที่ลองมาโดยตลอดโดยการ
อืม
เปลี่ยนพี่ว่ามันมันน่าจะต้องเป็นลักษณะการสลับตำแหน่งมากกว่าเพราะว่าจะให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยเนี่ยตัวสำรองมันก็ยังแทนตัวจริงยากแหละ
ตัวสำรองก็บรรดาแซกกี้พวกนี้นะเอาว่ากันตรงแซกกี้มือเซตอดิพงษ์อ่ะใครกับพวกพวกที่พวกดาวรุ่งนี่ก็ก็อาจจะไม่ต้องไปพูดถึงเพราะไม่ค่อยมีเกมเท่าไหร่แต่มันก็มันก็กลายเป็นว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นการเป็นการลองเพื่อหาจุดลงตัวหรือว่ามันไม่ได้ทีมที่ถูกใจสักทีอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเอออันนี้ก็ก็อาจต้องอ่านใจอืม
เออ อะไรเงี้ยใช่ อืมอืม ใช่ อ่า ก็ก็ก็นั่นแหละก็คือ มันก็อาจจะเหตุผลมันก็อาจจะอยู่ในนั้นไงก็คือลองจนกว่าจะได้ทีมที่ถูกใจอ่ะเออมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นแหละ
ครับ อืมอืม แต่แต่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของทางไดมอนด์ฟู้ดที่น่ากลัวเนี่ยอันนี้อันนี้บอกเลยว่าถ้าสัปดาห์นี้ยังไม่มีนะผมว่าเหนื่อยก็คือผู้เล่นตัวรับอิสระที่ยุทธการยังไม่มานะครับสัปดาห์ที่แล้วผม
อ่ะน้องน้องยังไม่มาเหรอ
ยังไม่แล้วไม่ได้มาผมลืมสอบถามมาด้วยว่าน้องยังติดอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือทางครอบครัวมีคนเสียชีวิตก็เลยขออนุญาตอำลาไปไปไปทำพิธีกรรมทางศาสนาแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังไม่มานะครับแล้วก็ลิเบโร่ยังต้องใช้เด็กอยู่ก็คือณัฐพงษ์ชาชำนาญคนที่พี่ปั๊กเคยชมให้ผมฟังว่าคนนี้เป็นตัวใหม่แล้วดูเหนียวเหนียวอันนั้นก็เด็กม.
อืม ครับ อ่ะ
ปทุมปีสองเท่านั้น นะครับยืนยืนยืนเป็นหลักก็ก็ก็ถ้าสัปดาห์นี้ยังยังไม่มาเนี่ยทางยุทธการเนี่ยน้องแซบเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ผมว่าหนักผมว่าผมว่ามีปัญหาแน่นอนในในในโซนรับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทั้งทั้งณัฐพงษ์ชาชำนาญแล้วก็สุประชัยคำหอมเนี่ยเอาจริงๆก็ยังไม่ได้นิ่งมาก อืม
อืม
นะฮะ
ก็ก็ต้องดูแต่ว่าพี่เต้ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะ
ก็
คือถ้าย้อนกลับไปก่อนที่เขา
ที่มันนัดชิงแล้วนะ
เออไม่หมายความว่าย้อนกลับไปก่อนที่เขาจะมาคุมโคราชหลังๆอ่ะสมัยที่เขาคุมแอร์ฟอร์สได้แชมป์อะไรเงี้ยแอร์ฟอร์สก็ดูไม่ดูแอบเป็นรองโคราชเป็นอะไรอยู่นะ
ไม่ค่อยสมประกอบอะไรเงี้ยทีมนะกระท่อนกระแท่นนะเออ
เออ นี่นั่นนี่นั่นก็ยังแบบเออพอพลิกได้อะไรได้เงี้ยก็ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อืม ครับอืมก็เดี๋ยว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 ต้องดูว่าว่าว่าทางไดมอนด์ฟู้ดจะเอายังไงต่อเพราะออฟไมค์กับพี่เต้มาก็บอกว่ามี
อืม
ติดต่อนักกีฬาหลายๆคนที่จะเติมทีมฤดูกาลหน้าเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะถ้าได้ทำต่อเยอะเลยทั้ง
อืม
โดยเฉพาะตัวไทยเนี่ยเข้มข้นเลยแต่แกก็ยอมรับว่า ไม่รู้ว่าแกคุมทีมมาจนแกจะหกสิบแล้วเนี่ยแกเพิ่งรู้เลยไงว่าการเอานักวอลเลย์บอล ไทยจากสโมสรอื่นมา ในเวทีไทยแลนด์ลีกนี่เป็นเรื่องที่ยากกว่าทุกประเทศ <laughs> แกก็บอกแกก็เบื่อเบื่อ <laughs> ติดนั่นติดนี่เออ
ไม่หรอกสมัยก่อน สมัยก่อนแกอาจจะคุมทีมแบบไม่ไม่ได้แบบ
อืม
มีเงินซื้อฝรั่งดีๆอะไรขนาดนั้นด้วยมั้ง
เออ อืม
ถ้ามาอยู่ไดมอนด์ฟู้ดถ้าผลงานดีได้แชมป์มันก็คุยไม่ยากหรอก
เออเออหมายถึงว่าแบบจะเอาตัวไทยจากทีมอื่นเข้ามานี่ประเทศไทยผู้ชายนี่มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ไง
อันนั้นต้องทำเรื่องผ่านกระทรวง
เออนะครับเอ้ามาเอาผมคาดการณ์ line up ให้นิดหน่อยแล้วกันครับไดมอนด์ฟูดก็จะมีนิซาเป็นมือเซตนะมือเซตจากอินโดนีเซียปีนี้อดิพงษ์ผลพิญโยก็บทบาทน้อยลงไปนะครับก็เขาใช้มือเซตอินโดเป็นหลักบอลเร็วสองคนก็อนุชิตนะครับภักดีแก้วถ้าเกิดพงไม่ใช่ถ้าทูบดิตพร้อมก็อาจจะเป็นทูบดิตแต่ถ้าไม่พร้อมก็คงเป็นปิยะโคพิมายหรือว่าเขาก็มีแผนนี่คือเอาบาเลนมาเล่นเล่นบอลเร็วก็ได้นะครับแล้วก็ทางเอาแซกกี้อัธนพันธ์ไปเป็นบีหลังหรือชัยวัฒน์ไปเป็นบีหลังเนี่ยคือแผนมันก็ยืดหยุ่นได้นะครับหัวเสาหลักคนหนึ่งก็อับดุลลาชามนะฮะแล้วก็เป็นแซกกี้รวมไปถึงชัยวัฒน์อ่ะก็จะไม่ไม่พ้นระนาบนี้แหละนะครับในตำแหน่งหัวเสากับบีหลังแล้วก็
ครับ อืม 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 อ่า ครับ
ผู้เล่นตัวปีศาจก็ ณัฐพงษ์ชาชำนาญถ้ายุทธการมาก็คงต้องเป็นยุทธการก็คอยสลับหน้ากันไปนะครับขณะที่นครราชสีมาของโค้ชวีระเมธเพิงสงเคราะห์เนี่ยก็ก็ติดต่อไป ขอพูดคุยเกือบทุกคนแหละในในโค้ชที่จะลงเล่นรอบชิงชนะเลิศสัปดาห์นี้ไม่มีใครคุยกับผมเลยสักคนมีพี่โทนี่คุยคนเดียวแต่ละคนบอกว่าเดี๋ยวได้แชมป์แล้วจะมาคุยแน่นอนไม่ต้องกลัว
อืม พี่พี่ว่ามันกลายเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีไงไอ้โดยเฉพาะไอ้
โค้ชโค้ชกิฟก็บอกว่าเดี๋ยวได้แชมป์แล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขอโฟกัสกับทีมเออเออเออมีพี่โทนี่คุยคุยคนเดียว
ไอ้ลายที่เข้าชิงอะไรเงี้ย เออ เมื่อไหร่เดี๋ยวรอพี่โทนี่แชมป์ก็คุยพี่โทนี่ต่อ
โค้ชเต้เนี่ยบอกว่าได้แชมป์มาแน่ไม่ต้องกลัวนะไม่ได้แชมป์ไม่ต้องโทรมา
ครับผม
โค้ชแชมป์ก็บอกขอหลังเกมขอหลังเกมถ้าได้แชมป์เออเออนะครับอ่ะก็นครราชสีมาเอาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเนี่ยเท่าไหร่นะพี่ปักสิบเจ็ด
อ่า
สิบเจ็ด สามสิบสี่สัปดาห์สิบหกสามสิบสี่สิบหก
ห้าสิบเอ็ด
ฮะมีเล็กนั้นปีนั้นอีกนัดหนึ่งสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสิบหก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดศูนย์เออสัปดาห์นี้ถ้าถ้าได้แชมป์ก็ห้าสิบสอง
ห้าสอง ครับเนี่ยห้าสอง อืม
เฮ้ย
ครับ
ในระดับอาชีพอ่ะเราไม่ต้องไปพูดถึงลีกเล็กลีกน้อยลีกปากีลีกมองโกเลียลีกบ้าลีกบอลเลยเอาเฉพาะระดับ top ไม่มีนะพี่ปั๊กนะถ้าเราจะพูดถึงลีก top top ของโลกเนี่ยลีกตุรกีลีกอิตาลีลีกอะไรเนี่ยลีกญี่ปุ่นเนี่ยไม่น่ามีนะ
ไม่น่าไม่น่า
เกินไปนะ <laughs> เออเออเออก็ก็เรียกได้ว่ามันมันก็อย่างที่เราคุยกันมันก็หาจุดบอดที่จะที่จะเล่นงานนครราชสีมาก็ค่อนข้างยากสัปดาห์ที่เราเล่นกับประเสริฐนิกรกุลก็ก็กลายเป็นตามที่เราคาดเดากันไว้ว่าว่าไม่น่าเป็นหนังยาวแล้วก็แม้ว่า
อืม อ่า
แม้ว่าในรอบ Final Four ประเสริฐจะเคยได้โคราชเซตหนึ่งแม้ว่าในรอบเลกที่สองเนี่ยประเสริฐจะเคยได้โคราชเซตหนึ่งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็ก็เป็นเกมที่คนละมือพูดอย่างนั้นได้
สบายก็
อืม
มีมีบางช่วงที่เร่งมาแซงโคราชได้อะไรได้แต่สุดท้ายก็แพ้
แต่ก็แซงได้อยู่แต้มสองแต้มเต็มที่
อืมอืมใช่
คือเหมือนสัปดาห์ที่แล้วโคราชทำการบ้านมาปิดเกมจากกิจถนอมน้อย ไว้นิ่มเลย
ครับ
เพราะว่าเป็นเป็นเป็นสกอร์หลักที่ไว้ใจได้มากที่สุดของทางประเสริฐแล้วบอลเขายกมาตรงนี้สุดโคราชเขาก็เลยดูแลบริการอย่างดีเล่นไม่ได้จนถึงขั้นต้องเอาออกไปในช่วงเซตหลังๆ
อืม อ่ามีมีถอดมีอะไรอย่างงี้อืม
อืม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 นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าจักริดก็ก็เหมือนว่าเป็นตัวแบกให้กับประเสริฐมาตลอดอืมก็เลยต้องมีเอาคนนั้นคนนี้ลงมาเล่นบ้างแต่สุดท้ายโดยมวลรวมก็ก็ถือว่า
ครับ
อ่าต้านทานไม่ไหวอืมนะครับ
อ่า
ก็กลายเป็นโคราชเข้าเข้าชิงชนะเลิศมาปีนี้อ่ะเอาจนถึงตอนนี้เนี่ยพี่ปั๊ก เอ่อ ทีมเวิร์กแล้วก็ในส่วนของการเล่นด้วยกันมานานโอเคมันเป็นข้อดีของเขา ที่กอบโกยความสำเร็จกันมาในช่วง สามสี่ ปีหลังเนี่ยแต่เราถ้าจะมองจุดอ่อนสักจุดหนึ่งของโคราชไม่ต้องจุดอ่อนก็ได้เป็นจุดที่จะทำให้คู่แข่งเนี่ยเรามองกันในมุมของคนนอกนะเราไม่ใช่โค้ชอะไรกันหรอกมีไหม
อืม
เออ
ไม่มีว่ะชุดเนี้ย
<laughs> คือคือแม้กระทั่งตอนแรกคิดว่าอาซิสเบกมันเจ็บไหล่ไปเนี่ยมันไหล่หลุดไปเนี่ย
อืม
บอลสั้นมันจะบอดไปสักหน้าหนึ่งมันก็อาจจะยังพอเป็นจุดที่ทำให้ทีมอื่นพอใจนี่ได้นะแต่กลายเป็นไอ้แฟนแฟนน้องแป้งมามันก็มันก็มาปิดได้อะใช่ไหม
คือ เออ คือ
อืม
คือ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 ทีมชายพี่มองแบบนี้ว่า โคราชเนี่ย มาตรฐานมันสูงมาก
อืม
มันมันอยู่ในจุดที่มาตรฐานสูงมากแล้ว ทีมดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อพวกเขาอยู่ในมาตรฐานเล่นตามมาตรฐานเนี่ยทีมอื่นๆเนี่ยจะจะแบบเบียดยาก โอเคอ่าการขาดหายไปของอาซิเบกแล้วก็มีไอ้ แฟนแป้งเข้ามาแทนเนี่ย
ปืนปืนปืน
ไอ้ปืนเนี่ย
อืม
ถากรใช่ไหม
ครับ
เออ มันคือเรามองภาพรวมอ่ะมันเหมือนว่าเขา
จริงๆก็คนละเกตนะว่ากันตามตรงว่าคนละเกตอะนะเออเออเออ
อ่าใช่มองภาพรวมเราว่าเขาแทนกันได้แต่ถ้าเทียบกันจริงๆพี่ว่าถ้าเป็นอาซิเบกอ่ะ มันก็จะดีกว่านี้แหละ
ใช่
เพียงแต่ว่าด้วยเกรดหรือว่าด้วยฝีมือของถากรประมาณเนี้ย
อืม
มันก็พอแล้วสำหรับโคราชนะปัจจุบันเมื่อเทียบกับคู่แข่งทีมอื่นๆเนี่ย
อืม ในในเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างมันมันเอื้ออำนวยทั้งหมดอะถูกไหมล่ะเออ
อ่า อ่าใช่ใช่มันมันประมาณนั้นที่ว่าก็คือน้องมันก็ลงมามันก็ทำ
อืม ตามจ็อบตามจ็อบอืม
คือ คือ เออโคราชมันแบบอารมณ์ทีมเวิร์กอ่ะเหมือนถ้าเป็นฟุตบอลก็อารมณ์แบบเยอรมันญี่ปุ่นชุกพีคๆอ่ะก็คือเอาใครใส่ลงไปตามตำแหน่งต่างๆมันก็จะมี อ่า job ของมันอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้แต่นอกเหนือจาก
อืม
job ที่อาใหญ่มีนอย่างเงี้ย
อืม
โอเค หน้าที่คุณประมาณนี้ประมาณนี้แต่สิ่งที่คุณเหนือชาวบ้านคือคุณสูงมากยาวมาก
ครับ
คุณล้วงคุณทำอะไรได้มากกว่านั้นโอเคนั้นก็ถือว่าเป็นโบนัสเพิ่มไป
อืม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 
พี่ว่าโคราชเขาอารมณ์ประมาณนั้นทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
อย่างแฟนธนัทถ้าลงมาต้องเสิร์ฟก็ลงมาเสิร์ฟก็เลิก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมแม็กซ์สรันจิตก็อาจจะบทบาทไม่ได้เป็นตัวหลักตัวจริงแล้วก็อ่าก็ลงมาช่วยในยามที่ทีมต้องการเปลี่ยนหน้าหรือเปลี่ยนจังหวะอะไรก็ว่ากันไป
อ่า ใช่ อืมอืม
เออ เออกลายเป็นว่าใช้ผู้เล่นต่างชาติได้แบบว่าแอบว่าแอบโกงชาวบ้านนะคือใช้ตัวที่โอเคไม่แพงมากหรอกถ้าถ้าถ้าสัญชาติพวกนี้แต่กลายเป็นว่า <laughs> โดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องก่อนมองโกเลียกับอุซเบย์ซึ่งไม่ได้เป็นชาติที่ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องวอลเลย์แต่มันเหมือนเป็นตัวแบบระดับแบบเกรดเอของเขา อืมเป็นการเป็นการใช้ต่างชาติที่ฉลาดแล้วกันไออินโดอีกตัวหนึ่งอืม
พี่ว่านี่ เอออันอันนี้เป็นพี่ว่าบางตัวบางตัวนี่คือถ้าเป็นชาติใหญ่ๆเขาอาจจะจับโอนสัญชาติมาแล้ว
<laughs> ยังไงฮะ
เล่นเล่นแล้วเหมือนโคราชเป็นบ้านตัวเองไปแล้วอะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เล่นดีเซนต่อเล่นดีเซนต่อไงซึ่งมันก็เลยทำให้ความต่อเนื่องอ่ะ เนกอะไหมทีทีมอื่นๆอ่ะมันมันไม่ค่อยมีทีมไหนเซ็นสัญญาตัวเก่าๆซ้ำๆเท่าไหร่
อืม ใช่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 อืมอย่างอย่างไดมอนด์นี่ถ้าไม่ดีจริงเขาเปลี่ยนทุกปีนะ
อ่า ใช่ไดไดมอนด์น่าจะซ้ำอยู่รอบหรือเปล่าพวกแก๊งอังเดโต้นะ
อืม รอบไอเปโรโต้ใช่ไหมเออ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 
อ่า แต่เนี่ยไอ้ไอ้ฝั่งนี้มันอยู่จนแบบกลมกลืนกลมกลืนรู้แล้วปีหน้าต่างชาติอ่ะอ๋อแมซิเบกก็ไอเนี่ยไอ้ทางเกาอะไรพวกเนี้ยอืม
เปลี่ยนตัวเดียว อืม อืมอืม แล้วปีนี้ไปจับโดโดนี่ฮาโดโยมาจากอินโดหัวเสาก็เล่นได้อีกอ่ะเอาเข้าไปสิ
อืม
เมื่อก่อนว่าว่าจับจับไอ้ริวาวมาเนี่ยอันนี้จับมาเป็นเทพเลยนะตัวนี้นะจับตัวเทพเข้ามานะริวาวใช่ไหมเออมีเอาเอาพม่ามาก็เล่นได้นะอ่องทูพี่ปักจำได้ไหม
อินโด อ่า อ่า โอ้ยอองทูมันเก่งอองทูแม่งบอลบอลโคตรเก่งของพม่าอะไรแก๊งนั่นน่ะ
<laughs> เหรอ
มันเก่งตั้งแต่สมัยยุชนแล้ว
เออเออเออก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นทีมที่ก็อ่าจับถูกฝาถูกตัวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องต้องชื่นชมด้วยแหละอะอย่างมันมันเทียบให้เห็นชัดเจนในช่วงสองปีหลังเนี่ยต่างชาติไดมอนด์ก็ยัง
ใช่
ยังจับได้ไม่ดีเท่านี้แม้ว่าจะไปเอาถึงขั้นแบบบราซิลมาเอาถึงขั้นแบบรัสเซียมาแต่ก็ก็ต้องยอมรับว่าคุณไปเอาชาติแบบนั้นมาเป็นชาติยักษ์ใหญ่คุณก็จะไม่มีทางได้ A หรือ B มาถูกไหมอ่าคุณก็จะได้
เออ ก็บางทีอาจจะได้แต่ว่าได้มาแล้วเนี่ยมันก็เล่นไม่ได้ตามที่มันเคยเล่นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมนะครับอ่ะสัปดาห์นี้โคราชก็น่าจะชุดเดิมๆแหละเพราะว่าเขาค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับเพราะว่าที่เจ็บไปเนี่ยอย่างอาซิสเบกเนี่ยผมก็คงคงไม่น่าเห็นแล้วในในฤดูกาลนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จบรายการนี้เขาก็เตรียมตัวฟอร์มทีมไปชิงแชมป์สโมสรเอเชียกันต่อนะฮะทั้ง
อืม พี่มองพี่เห็นไอ้นี่ไกลๆอ่ะในจออ่ะพี่นึกว่าไอ้ปืนทุกทีเลยไอ้ตัวเซ็ตก็ได้
ตัวเซตของโคราช
เออมองไกลๆนึกว่าไอ้ปืนหัวเขาแบบคล้ายๆกันเลยอ่ะ
ตัวเซตโคราชสรุปตอนนี้มันใช้ใครไอ้ไอ้ฟลุกไอ้ฟลุกไอ้ฟลุกไอ้โดโดนี่ตี
ไอ้โดนี่อ่ะ ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเซ็ตผู้ผิดไอ้ตัวโดนี่ตัวอินโดอ่ะ
อ่าอ่าอ่าคล้ายคล้ายคล้ายโดนี่หัวเสาเออ
เออ เออมองไกลๆนึกว่าคนเดียวกันหัวหยิกๆเหมือนกันเลยทรงคล้ายๆกัน
ครับผมอืมอ่ะผมไล่เรียง
อืม
line up คร่าวๆให้นะครับของโคราชมือเซตก็จะเป็นบุญยฤทธิ์นะครับบอลเร็วว่าถากรกับยามีนแล้วก็หัวเสาโดนี่ฮาโดโยอีกคนนึงก็อนุรักษ์พันลำแล้วก็บีหลังเนี่ยฮังเกาทามิล่าผู้เล่นตัวอิสระก็ธนพัฒน์อยู่เย็นไหนๆรอบชิงแล้วเราคงต้องให้เทียบในส่วนของ
ครับ
match up นิดนึงนะครับ
อืม
เทียบเทียบนิดนึงตำแหน่งต่อตำแหน่งว่ายังเป็นว่าเป็นยังไงอ่ะเริ่มที่มือเซตก่อนพี่ปักอานิซากับทาง อ่าโคราชก็จะเป็นบุญจริตอืม
ถ้าเรื่องเฉียบคมนะพี่เอียงเอียงไปทาง อ่าตัวต่างชาติ
อืมครับ
พี่พี่ว่าตัวพี่ว่าตัวนั้นอะเซตดีแต่ว่าบุญยฤทธิ์เนี่ยมันก็จะได้เปรียบเรื่อง
อืม
ทีมเวิร์ก
อืม
แหละมันอยู่ทีมชุดนี้มาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ครับ
จนโตขึ้นมามันเข้าขากับทีมได้อะไรเงี้ย เออเออ
อืมอืมก็
ก็ก็จะเด็กคนละแบบ
บุญจริตก็จะได้เรื่องของเสิร์ฟด้วย
เสิร์ฟด้วยอ่าใช่ใช่
อืมอืมเสิร์ฟเสิร์ฟก็หน้าบล็อกพอๆกันความสูงไม่ต่างกันมากอืม
อ่าแล้วยิ่งเล่นยิ่งเก่าตอนนี้ก็แบบก็โตแล้วไง
อืม ครับ
อืม
ทีนี้สั้นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นรองเยอะไหมไดมอนด์ฟู้ดอนุชิตกับให้เป็นอนุชิตกับกับทูประดิษฐ์ก็ได้อาจเจอกับยามีนกถากรเนี่ยโอ้ถ้ายิ่งถ้าเป็นอาซิสเบกนี่จะยิ่งคมเลยนะ
ใช่
อืมอืมอันนี้อันนี้เป็นรอง
ใช่ใช่ก็ เอาเอาดีชนดีก็สู้มีไม่ได้อยู่แล้วอนุรักษ์ไอ้ยอนุชิตก็สู้ยังไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ก็รู้ทางกันมาอยู่ด้วยกันมาก่อนอยู่แล้ว
อ่าด้วยด้วย
อืม
คือ คือก็ต้องยอมรับอ่ะสุดท้ายถ้าคนตัวสูงมาเล่นวอลเลย์เป็นอ่ะคนตัวเล็กมันก็ลำบาก
ครับ
เอาว่ากันตามตรงอ่ะอืม
อืม
สมัยหนึ่งอ่ะคุณคุณอาจจะไม่ทันมั้งน่าจะยุคพี่ยุ่นอ่ะ วันดีคืนดีก็จับไม่มีไปตีหัวเสาก็มีนะ
อ๋อเหรอตีได้ไหม
เออมันก็ตีได้นะ
อืมอืมอืม
ตัวมันสูงอ่ะ
อืมอืมแต่ก็คือการเคลื่อนตัวจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะ
เออ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่มันก็จะแต่มันก็ตีได้ไงก็คือตัวมันสูงมาก
อืม อืม นะฮะ
อืม
อ่า
ก็อันเนี้ยก็ก็ก็ยังมีข่มส่วนหน้าอีกคู่หนึ่งอ่ะพี่ว่าพอๆกันไม่หนีกันมาก
ก็คืออาจจะเกิกพงษ์ไม่ใช่อาจจะทูประดิษฐ์อาจจะอาจจะอ่าปิยะ
อ่า
ที่มาดวลกับทางถากรก็
อ่า ใช่
ก็อาจจะพอๆกัน
คือถากรเนี่ยจริงๆสองคนไอ้สองคนเนี้ยถากรกับเอาเป็นทุกประดิษฐ์แล้วกัน
อืม อืม
ถากรกับทุกประดิษฐ์เนี่ยมันก็อารมณ์คล้ายๆกันคือด้วยเกรดของของทั้งคู่เนี่ย ถ้าไปอยู่ทีมเล็กๆทีมกลางๆอ่ะมันคือตัวหลัก แต่แต่พอด้วยความที่ผ่านมามันอยู่ทีมใหญ่มาตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสำรองเป็นตัวเปลี่ยน
อืม
อ่าซึ่งซึ่งพอตอนเนี้ยกลายเป็นว่า พอได้รับโอกาสลงมาด้วยกันทั้งคู่เนี่ยอ่ามันก็ต้องวัดฝีมือแหละว่าใครจะดีกว่ากันแต่แต่ถ้าในเรื่องเกมพี่ว่าถากรมันก็อย่างน้อยมันน่าจะผ่านอะไรมาเยอะสมัยที่ก่อนจะมาอยู่โคราชเนี่ยมันอยู่ทีมเล็กๆอะมันได้ทำอะไรมาเยอะ
ครับ อ่าอ่ามันได้เล่นได้เล่นตลอดอืมอยู่กับกอกูนะนะอืมนะฮะ
อืมอืมใช่ ใช่ใช่
เอาหลักบอลหลักสองตัวอนุรักษ์กับโดนี่ฮาโดโยแล้วก็ของไดมอนด์ฟู้ดเป็นชัยวัฒน์กับอับดุลลาชามอืม แล้วก็บอล
พี่ว่าบอลพี่ว่าบอลหลักไม่หนีกันมากแต่ว่า
ทางยุโรป
อ่าตัวลุกฝั่งโคราชมันได้เปรียบเรื่องเกมรับ
อ่าไอเต้ยนะเหมือนเหมือนมีลิเบโร่อีกคนนะเออ
ใช่ใช่เออคือคือจังหวะตีเหมือนกันแหละมัน
อืม
คือสามสี่คนเนี้ยสุดท้ายเกรดมันไม่ได้โดดไปเหมือนพวกสมัยที่มีพวกเปโรโต้อ่ะ
อ่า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 
อ่ามันไม่มีไอ้ตัวประเภทแบบโอ้โหโดดขึ้นไปขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยเออมันก็มาตรฐานสู้กันได้
อืม ครับ
เออเนี่ยฝั่งโคราชมันได้รับ
อืมใช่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 
ได้รับได้ ได้บอลยื้อ
เออไอฝั่งไดมอนด์ฟู้ดก็ตัวตีตัวตีหัวเสาก็ลุกจ๋าเลยรับรับไม่เด่นอืม
อ่า อ่าใช่ใช่มันมันก็คนละแบบ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งพอลุกจ๋าแล้วมันไม่ได้แบบข่มเยอะหรือว่าเกมลุกมันไม่ได้เหนือกันเยอะเนี่ยบางทีมันตีไม่ตายเนี่ย
อืม
เออไอ้ไอ้พวกบอลอเนกประสงค์แบบเนี้ยมันมันจะแบบน่าจะเอาตัวรอดได้มากกว่า
ครับอืมอ่ะบีหลังคังเกากับธนทัศน์
อืม โอ้ ยังยังชอบคังเกานะคังเกาเราเห็นมานานนะ
<laughs> สามสองสามปีแล้วเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่บาเลนไม่เก่งแต่ว่าบาเลน
อืม
ไม่ บาเลนมันอเนกประสงค์อ่ะ
อ่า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 
เออบาเลนมันบอลอเนกประสงค์
ก็ดูดูดูมือซ้ายของทางทางเกาก็หนักหน่วงนะตีตีท่วมบ่อยตีจมบ่อย
อ่าถ้าเป็น ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะปีหลังมีอย่างแบบจิรายุรักษาแก้วตอนพีคๆอะไรเงี้ย
มาไฟกันหน่อยฮะอืม
เออมีกันตพัฒน์อย่างเงี้ยเออไอจักรภพแสงสีก็ได้ตอนแบบตอนสมบูรณ์สมบูรณ์อ่ะ
อืมอืม ครับ
อ่ามันก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง
อืมโอเค
อืม
ตัวรับพี่บาสธนพัฒน์กับสักคนของไดมอนด์ไม่รู้เขาใช้ใครถ้าเอาเป็นยุทธการแล้วกันเผื่อยุทธการเผื่อน้องน้องแสบมาก็ยังเป็นรองนะ อืม
ก็ก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้เก่ากว่า
อ่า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 การันตีกว่า
เออ นี่เก่ากว่า
อืม
แต่ก็สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลอ่ะก็อย่างที่บอกว่า โคราชอ่ะสุดท้ายข้อดีคือมันเป็นทีมเวิร์ก
อืม
พอพอมันเป็นทีมเวิร์กเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันส่งผลต่อกันหมด
ครับ
อ่าแต่ทีเนี้ยโอเคไอ้วัดตัวต่อตัวไอ้แสบมันอาจจะเหนียวกว่าก็ได้แต่ระบบทีมเวิร์กอ่ะมันมันไม่ได้เนียนเท่าโคราชอ่ะมันก็จะแบบมีติดนิดติดหน่อยกึกกักกึกกักที่ทำให้บางทีมันก็อาจจะดูว่าเฮ้ย
อืม
ไอ้ฝั่งนี้มันเหนียวกว่าเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
อืมมันก็จะมีตรงนั้นอ่ะช่วยเยอะ
ครับอ้าว
เออ
เราจะพูดถึง ไดมอนด์ฟู้ด โอ้โหนี่ต้องต้องทำไงเนี่ยถึงจะถ้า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 ชนะนี่ต้องใช้คำว่าเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าเป็นรองเยอะก่อนก่อนเกมเพราะว่าในฤดูกาลปกตินี่แพ้มาสองครั้ง Final Four แพ้มาอีกครั้งหนึ่งเล่นไปกับโคราชไปสามครั้งได้มาเซตเดียวซึ่งถ้าไดมอนด์ฟู้ดจะชนะวันนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าก็ก็ต้องสร้างเซอร์ไพรส์แหละ คือไม่ใช่เกมที่อยู่ในในรูปการที่มันพอๆกันอ่ะเออก่อนเกมอ่ะ
อ่ะแอบเป็นรองแอบเป็นรองโค้ชก็ใหม่
เป็นรองเป็นรองเป็นรองอืม
โค้ชก็ใหม่อะไรก็ใหม่หน่อย
อืม อืมก็
คือเกมนี้พี่ว่าโคราช คือพี่ว่าโคราชลงไปอ่ะโคราชเล่นแบบโคราช โคราชก็จะเป็นแบบเนี้ยอยู่แล้วเป็นโคราชเล่นตามอารมณ์โคราชสไตล์โคราช
อืม ครับ
มีจังหวะมีอ่านู่นนี่นั่นที่เป็นโคราชที่เราเห็น แต่ไดมอนด์ฟู้ดเนี่ย ถ้าจะชนะเนี่ย ต้องเล่นเป็นแต้ม เล่นแบบแต้มต่อแต้ม ช็อตต่อช็อตเลยจะแบบจะลงมาเป็นไดมอนด์ฟู้ดสู้กับโคราชไม่ได้
อื
เออ
มครับอืมอืมอืม
พี่ว่าวันเนี้ยวันวันวันเนี้ยเกมเนี้ย เอาเอาจริงส่วนตัวคิดว่าไดมอนด์ฟู้ดสู้ได้นะถึงถึงแม้ว่าด้วยหน้าเสือหลายๆอย่างที่พูดมาเนี่ยจะดูเป็นรองหมดเลย
อืม
แต่พี่มองว่าในเรื่องของกึ่นโค้ชอะไรเงี้ยพี่ว่าพี่เต้มีอะไรเยอะ
<laughs> นี่นี่จะบอกถ้ามีอะไรเยอะนี่สามนัดที่ผ่านมาเอาเอาจิกกัดไม่ได้เลยหรือยังไง
ก็มันไม่มันสุดท้ายมันวัดนัดชิงนัดเดียวไง
อ่าคล้ายๆกับขอนแก่นโคราชเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทีมหญิง
อ่ะ เออมันอะไรก็ได้พี่ว่ามัน
อืม
ลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เขาทำให้เห็นอ่ะในในแบบจังหวะแต้มต่อแต้มช่วงต่อช่วงอะไรเงี้ยอาจจะแบบ
อืม
สักสามสี่แต้มสามสี่แต้มแล้วถ้าแกเจออะว่า วันนี้อะไรบอร์ดหรือวันนี้อะไรที่มันแบบเดินแต้มได้ตลอดเนี่ยนี่แหละมันจะพี่ว่ามันจะเป็นไม้เด็ดที่เอามาเล่นโคราชได้หน้างานอ่ะ
อืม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 คือคือก็เชื่อว่าทาง
อืม
ไดมอนด์ฟู้ด เองก็คงไม่ใช่ว่า จะยอมศิโรราบแน่นอนยังไงก็ต้องต้อง
ใช่
คือมันมันเป็นรองเยอะแหละคือมันมันชัดเจนว่าในฤดูกาลปกติก็โดนเขาขี่มาแต่ว่ามันบอลนัดเดียวมันมาถึงวันสุดท้ายแล้ว
อ่า อืม
อ่าเล่นไม่กดดันด้วยไหมชนะก็ถือว่าเป็นโบนัสไหมอืมแต่จริงๆเขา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 เป้าเขาเป้าแชมป์นะไดมอนด์ฟู้ดเขาไดมอนด์ฟู้ดเขา
ครับ ไม่น่าไม่น่าโคไม่ไม่ โคราชเอ้ยไดมอนด์ฟูดไม่น่ามีคำว่าไม่กดดัน
ไดมอนด์ฟู้ดเป้าแชมป์นะก็ถามพี่เต้มาตลอดตั้งแต่เข้ามาคุมทีมตั้งแต่นัดแรกตั้งแต่สัปดาห์แรกเป้าแชมป์ไหมก็เป้าแชมป์
ใช่ไงเออ ใช่ยังไง แชมป์แชมป์แชมป์ยิ่ง
ไม่มีเป้าแค่เข้าชิงนะครับไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยของทีมชายปีนี้อืม
เออ ถ้าจะบอกว่าไดมอนด์ฟูดไม่กดดันหรือแบบว่าไม่แชมป์ก็ได้อะก็ไม่ต้องเอาพี่เต้มาหรอก
เออเป็นไปได้ อืมอืมอืม
เดี๋ยวไหมอ่าก็โค้ชที่อยู่ก็มีพี่แขกก็คุมได้มาตรฐานก็มีอยู่แล้วทีมชาติก็ผ่านมาแล้ว
อืมโค้ชเอก็อยู่ใช่ไหมเออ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 
อ่าใช่ดังนั้นเนี่ย ไดมอนด์ฟูดอาจจะมองว่าต้องการจุดนี้ละ
อ่าอ่าอ่าแต่ก็ก็ก็จุดเล็กน้อยคือปีนี้พี่เต้เข้ามาในขณะที่ทีมมันเซ็ตมาหมดแล้วตัวไม่ได้เลือกเอง
อ่า อืมอืมอ่านี่แหละตอนเนี้ย
อืมเป็นคือตัวที่เขาเพราะว่ามาแบบมาแบบก่อนลีกเปิดไม่นานอืมอาจจะเป็นการตัดสินใจวินาทีสุดท้ายของทางทีมบริหาร
ใช่ตอนนี้
อืมเดี๋ยวดูปีหน้าถ้าเขาได้ทำต่อเนี่ยเขาจะได้เลือกตัวเองต่างชาติกับคนไทยในเนี้ยเนี้ยน่าน่าน่าดูว่าว่าเขาจะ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 สามารถทำให้ทีมมันมันอันดับแรกคือยังไม่ต้องมองไกลรู้มันจะเสถียรกว่านี้กว่านี้ไหมเพราะในในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเซไปเซมาเหมือนกัน
ครับอืม ใช่ ใช่ เออ อืม อ่า
เล่นเล่นกับใครเป็นเป็นอันว่าเอาตัวรอดได้จริงแต่ว่าเจอทีมเล็กก็ก็มีมีสูสีไปหมด
อืม ครับ
อืมนะครับอ่ะ เอ่อไม่ต้องคาดเดาแล้วกันเราเราให้ทัศนะแค่นี้พอเราไม่ต้องคาดเดาว่าใครจะเป็นแชมป์แล้วกันเรานะเราถือว่าถือว่าถือว่าเราเราก็เอ่อ พอประมาณเรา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 รู้จักกับ กับบรรดาพวกโค้ชทั้งสองทีมเดี๋ยวจะกลายว่าไปตัดกำลังใจกันเปล่า
ไม่ก็ได้นะถ้าเอา พี่แอบคิดว่าปีเนี้ย
อืม
ไอ้หมามืดจะได้แชมป์ทั้งชายหญิงเลยว่ะ
มามืดได้แชมป์หมดนี่ลีกนี่ปีนี้นี่ต้องต้องเรียกว่าพลิกหน้าประวัติศาสตร์เลยนะ
เออไม่อะ ไม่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 ใช้คำว่ามามืดดิต้องใช้คำว่าดูรอบชิงปีเนี้ยแอบคิดว่าทีมรองอ่ะจะเข้าวินทั้งทั้งชายหญิงแล้วกัน
โอ้นี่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 ไม่ได้มองว่าน่าจะมีหลุดสักทีมหนึ่งอาจจะมองอาจจะหลุดทั้งคู่เลยใช่ไหม
มันมันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
เออ
โดยเฉพาะขอนแก่นน่ะ เออขอนแก่นมันก็มาถึงขนาดพูดถึงทีมหญิงนะขอนแก่นก็มาขนาดนี้แล้วก็
เอออีกอีกกี่ปีจะมาได้ถึงขนาดนี้อีกว่ากันตามตรงใช่ป่ะล่ะเออ
ต้องกลัวแล้วแหละ อ่า ใช่
อืมแล้วเป็นเป็นคนไทยเจอกันด้วยของทางฝั่งหญิงอาจจะอาจจะเล่นเรียกได้ว่าไม่ได้กังวลเท่าขนาดนี้ด้วยมั้งอืมอาจจะแต่เขาจริงจริงๆสถิติก่อนเกมก็คล้ายๆกันทั้งทั้งโคราชไอ้ทั้งขอนแก่นสุพรีมแล้วก็ไดมอนด์กับโคราชคือมันสู้กันมาไม่ได้เลยในฤดูกาลปกติ
เออ อืมอืม ครับ
อืมแต่เดี๋ยวดูว่าไอ้โป้งเดียวเนี่ยใครจะเด็ดกว่ากันนะ
อืมอืม
อืมอันเนี้ยเนี้ยน่าสนใจ
คือ พี่จำได้คร่าวๆว่าวันที่ขอนแก่นแพ้สุพรีมครั้งหลังอ่ะโสรยามเพิ่งมามั้ง
อืม เอ่อโสระยามาเล่นกับสุพีมไปสองครั้งแล้วในเลกสองนัดหนึ่งแล้วก็ไฟนอลโฟร์นัดหนึ่ง
ไม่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 หมายถึงว่าเพิ่งมาขอนแก่นเกมแรกๆแล้วเจอสุพรีมเลยปีเนี้ย
ใช่ใช่ช่วงเลขสองใช่
อ่านั่นแหละมันมันวันนั้นอ่ะมันยังแอบใหม่อยู่พี่ว่า
อืม อืม
อ่าแต่มาเจอวันเนี้ยมันน่าจะเข้าที่มากขึ้นแล้วแหละ
ครับ อืมอืมอืมอ่ะคู่นี้คุณเอากี่เซตโคราชกับไดมอนด์ฟู้ดทีมชายนัดชิง
เออ สู้ได้ ถ้าโคราชชนะนะไม่น่าไม่น่าเกินสี่
อืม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 
อ่าถ้าไดมอนด์ฟู้ดชนะมีโอกาสถึงห้า
อืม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 แต่ทั้งทั้งสองทีม
คิดว่า
ทำได้อยากปิดสามศูนย์ทั้งหมดลดความเครียด
อืม
ถ้าทำได้
ไม่น่าว่ะ ไม่ถูก ขนาดนี้นะไม่ไม่น่าคิดคิดว่าไดมอนด์ฟู้ดมีอะไรอยู่พอสมควรเหมือนกัน
เออปีเอาจริงๆปีที่แล้วนะก็สู้กันไม่ได้นะแต่รอบชิงห้าเซตนะมีไดมอนด์ฟู้ด
อืม
ได้โอกาสขึ้นก่อนอะไรก่อนด้วยนะเอาจริงๆนะปีที่แล้วก็สู้กันไม่ได้เหมือนกันนะสามนัดที่เจอกันเนี่ยเลขหนึ่งเลขสอง
ใช่ไง อ่า
Final Four เนี่ยเออขนาดปีที่แล้วตัวไดมอนด์ฟู้ดก็ผมว่าปีนี้ดีกว่าด้วยนะ
อืม ครับ
อืมอืมนะครับอ่ะติดตามกันในวันอาทิตย์นะครับคู่นี้เล่นกันเป็นคู่แรกตอนบ่ายสอง
อืม
อืมแล้วก็เดี๋ยวจบคู่นี้ก็ค่อยไปดูทีมหญิงกันต่อตอนห้าโมงเย็นว่าอะไรจะเป็นยังไงนะ
ครับ ชิงที่สามชิงที่สามวันเสาร์ไม่มีถ่ายทีวีนะดูทวย
เออ ไม่มีครับไม่มีทั้งคู่ครับไม่มีทั้งชายแล้วก็หญิงน่าเสียดายเหมือนกันแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยไปไปถ่าย
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
ชิงที่หนึ่งสองคู่อ่าผู้หญิงแล้วผู้ชายบ่ายสองกับบ่ายสามอ่าบ่ายห้าโมงเย็น
เออ ครับอืมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับวันนี้วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปักที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราแล้วเดี๋ยว
ครับผม ครับผม
จบลีกเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ